ชอบไหม
ชอบบ้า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 
<laughs>
มากเลยนะคะที่ทำเค้กอร่อยมากเลยนะคะ
ว้าว เราต้องแกะออกมาจากกล่อง ไหนดูหน้าดิสิชอบไหม
ว้าวมีตุ๊กตาด้วยเนี่ย
ไหนมอง อ้าว
ดู กว่า
อ้าวเปิดกัน <laughs> ว้าวเดี๋ยวเราจะแกะ แต่ละอย่างออกมานะคะ แต่ละอย่างเป็นยังไงบ้าง
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
โอเคเราจะช่วยกันแต่งหน้าเค้กให้สวยๆนะคะ
เอานี้ เอานี้ก่อน แกะอันนี้ก่อน
อันนี้นะคะ
อยากกินอันเนี้ย เขาอยากกินอันเนี้ย เขาอยากกิน เขาอยากกินอันนี้ก่อนเขาจะกินอันนี้ก่อน กินอันนี้ก่อน
กินอันนี้ก่อนนะคะ ลองชิมหนึ่งอันก่อนก็ได้ค่ะ ว่าอร่อยไหม
มันเปรี้ยว
<laughs>
เปรี้ยวมันเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวไหมคะ อันนี้เดี๋ยวจะมีของใครบ้างคะ น้าโบน้าแบงค์มาม่าแล้วก็โฮปใช่ไหม โอเค โอเค นี่เราต้องเอาอุปกรณ์ออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการตกแต่งกัน
อร่อย อร่อย มันเปรี้ยวนิดเดียว
เปรี้ยวนิดเดียว อร่อยมากๆ
ให้พี่โอบเอาอันนี้นะ
ค่ะ
เอา
เดี๋ยวเราเลือกสีกันนะว่าใครจะเอาสีไหนบ้างนะคะ
เฮ้ย มันของโฮปอันของพี่โอ๊ตโอเคไหม
โอเคแกะอันนี้ออกก่อนนะคะ เราก็จะตัดตรงนี้นะ เดี๋ยวมาไปเอากรรไกรแป๊บนึงนะ
เอากินแป๊บหนึ่ง
นะคะ
อร่อย เปรี้ยวจี๊ด พิง
อ่า
สีเยลโล่พิง
พิงถือให้คนดูดูด้วย
แล้ว ก็บูไม่ใช่บู
อะไรนะ
เยลโล่
yellow
กับบู
blue โอเค <laughs> ตอนนี้เด็กกิน ท็อปปิ้งเกือบจะหมดแล้วนะคะ เด็กกินท็อปปิ้งเกือบจะหมดแล้วเนี่ย แล้วทำยังไงคะ
เยอะละ อันนี้มีเยอะเลยนะคะ
นี้ปกตินะคะดันเข้าไปแล้วแล้วเราก็ตัดตรงนี้ออกนะคะ นะคะสี นะคะ yellow เราก็ค่อยๆเรียงเรียงเรียงไปนะคะเด็กๆ <laughs> เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะว่าจะสวยไหมอ้าว ตาโฮปมีสี pink โฮปจะเอาสีอะไรลูก เอาสีอะไรดี
อันก่อน
โอเคงั้นมาม่าทำสีนี้ จืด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 
มาม่าขอทำเป็น
นี่ ของมาม่านะคะทุกคน
นี่ของโฮมนะคะคู่คน
นี่ของโฮปนะคะทุกคน <laughs> อันนี้มาม่าขอเติมสี yellow ลงไปให้ด้วย ก็จะเป็นแบบมีสองสีนะคะ
โอเค
นี่แอบใช้ได้อยู่นะคะ <laughs>
อันนี้ใส่ลงไปด้วยนะ
นี่นะคะใส่เลยค่ะทำเลยค่ะ พิงค์ให้โฮปทำสีพิงค์ให้เสร็จเลยนะ ว้าว หมุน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  <laughs>
นี่ค่ะนะคะ
เสร็จแล้วก็ตกแต่งหน้าเค้กได้เลยค่ะพวกเรา ว้าว
อร่อย
โอเค ช้อนก่อนก็แล้วกันนะคะ มันจะได้ดูน่ากินนิดนึง นี่มัน ก็พอได้อยู่นะคะเป็นสองสี โอ้ของน้องโฮปเองค่ะ โดยคุณ มาม่าก็ช่วยด้วยเอาเค้กวางไว้ทุกคนมีเค้กอยู่กี่ตัวนะคะ ตอนนี้เรามีถ้วยที่เราเตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะ อ้าววาง เดี๋ยวเราต้องใส่หน้าเค้กก่อน
เทเดง
ถ้าแดงใจเย็นๆนะคะ ต่อไปเราก็จะตกแต่ง ไปด้วยเจ้าตุ๊กตา
ก็ม
โฮปเป็นคีนวางเองนะคะว่าจะวางที่ตรงไหน วางบนคัพเค้กแบบนี้เลย วางสวยๆ วางไปลูกวางไปก่อนอย่าเพิ่งกินลูกวางก่อนอย่าเพิ่งกิน <laughs> วางให้สวยๆก่อนทำให้สวยๆก่อนเดี๋ยวได้
อร่อยมาก
ตกแต่งให้สวยๆก่อนตกแต่งก่อนตกแต่งวางที่ตัวไหนดี ถูกต้อง งั้นมาขอวางที่ ตัวนี้ก็แล้วกัน นี่
ขอวางตรงนี้ก่อนนะคะ
นี่โฮปขอวางดอกไม้นะคะตอนนี้โฮปจะวางขอหยิบเลยค่ะ
ขนมปังเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวอ้าว <laughs> แอบชิมไปแล้วค่ะหนึ่งอัน
กินมากินมากินมา
กินไหมกินไหม <laughs> ชิมกันก่อนนะ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
เนี่ย
อ้าววางได้เลย ขออันนี้ขอมามาขอดอกไม้วางที่อันนี้อันหนึ่ง สองอันอ่ะมามาขอดอกไม้สองอันอ่ะโฮปถือ อันนี้นะอันนี้มามาวางอันนี้นะ เจ๊แดง
คือเขาอยากกิน
ว้าว
ว้าวต่อไปเราก็จะเติม ช็อกโกแลตเข้าไปดีไหมคะ
อ้าวฮุกช่วยมาม่าเลี้ยงหน่อย วางไปแบบนี้เลย ว้า
เอาออก
เอาออกได้ครับ
เอาออก
ต่อไป อุ้ยฉันลูกเยลลี่ จื้อดึง ดอกไม้วางกับดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้มาวางนี้ไหม โอเค ดอกไม้วางกับดอกไม้
มาวางกันเลยนะคะ
ฮบช่วยมามาวางด้วย ถูกต้องแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
เองครับ
ฮบช่วยมามาวางด้วย ฉิบๆลงไปเลย
เขาไปกินขนมเยอะเลยนะคะ
ค่ะ ว้าว
ขนมเยอะๆเลยนะคะ
<laughs> ชิมอย่างเดียวเลยนะคะ <laughs> เยี่ยมเลยไหมคะ โอเค
เดี๋ยวมาขอเช็ดมือแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาจะถ่ายรูปให้
ให้พี่โอ๊ตกินด้วย
ได้ค่ะพี่โอ๊ตกินด้วยนะ พวกเราตกแต่งกันอย่างให้สวยเลยนะ
โทรหาพี่โอ๊ตก่อน
โทรหาพี่โอ๊ตด้วยนะคะ
โอเค
จะถืออันไหนบ้างที่โฮปชอบ 4อันนี้โฮปชอบอันไหนบ้างคะ บอกมามาสิ ว่าหนูชอบอันไหนมากที่สุด เจ้าหญิงอันนี้กับอันไหนอีก
เขาให้มาม่าถืออันนี้นะ
มามาถืออันนี้ โอเคแล้วโฮปชอบอันไหนอีกนี่ไหม โอเค ถือคู่กันมาเลยเสร็จแล้วค่ะผลงาน อันน่ารักของน้องโฮปที่ได้ลองทำ แต่ทันใดนั้นเด็กก็ยังคง กินท็อปปิ้งอย่างต่อเนื่องนะคะ ไหนดูเทียบกันหน้าโฮปซิน่ารักไหมยิ้มหวานให้หน่อยค่ะยิ้มหวานนิดนึงโอเคโอ้โหเด็กก็ยังกินคัพเค้กแบบอร่อยอร่อยหนึบๆต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ถือว่าดีมากๆ
คัพปี้อร่อยยังไง
ถือว่าดีมากๆเลยนะคะที่ทำให้เด็กวันนี้เราก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบายด้วยโฮป แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
เราทำกันต่อนะ